สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสรยุทธทนไม่ไหวโพสต์หลักฐานให้เห็นชัดๆเต็มตาจากกรณีข่าวคดีของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือต่อมาสรยุทธ สุทัศนะจินดาและไบรท์พิชยธานจันทร์พุทธเล่าข่าวคดีของแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้โดยมีหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องของจ๊อบหนึ่งในชายหนุ่มที่ขึ้นเรือสปีดโบ๊ทไปในวันเกิดเหตุและมีชาวเน็ตจับภาพหลังเกิดเหตุที่เห็นว่าเจ้าตัวใส่เสื้อที่มีรอยขาดที่ไหล่จนเกิดการตั้งข้อสันนิษฐานมากมายว่าการล่องเรือไปดินเนอร์หรูไม่น่าจะมีใครใส่เสื้อขาดไปอาจจะขาดจากเหตุการณ์ในตอนเกิดเหตุหรือไม่ไปจนถึงว่าอาจเกิดการสู้จนทำให้เสื้อขาดหรือไม่อย่างไรโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จ๊อบมาที่อาคารมาลีนนท์พร้อมกับไฮโซปอกระติกและเซนเพื่อพูดคุยในรายการโหนกระแสโดยเจ้าตัวได้เอาเสื้อตัวที่ใส่ในวันดังกล่าวมาโชว์ในรายการด้วยอย่างไรก็ตามหลังออกรายการสดในรายการโหนกระแสทีมข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้ได้ขอสัมภาษณ์จ๊อบที่หน้าสตูดิโอภายในอาคารมาลีนนท์แต่ปรากฏว่าในระหว่างสัมภาษณ์นักข่าวสังเกตเห็นรอยช้ำขนาดเท่าลูกมะนาวที่บริเวณใต้รักแร้ขวาเยื้องไปทางด้านหลังนอกจากนี้ยังเห็นรอยแผลข่วนที่เริ่มตกสะเก็ดแล้วที่บริเวณข้อศอกข้างซ้ายและมีรอยข่วนแดงบริเวณลำคอนักข่าวจึงถามถึงที่มาของรอยแผลและรอยฟกช้ำเหล่านี้ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก สรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกรข่าวได้โพสต์ภาพชัดๆพร้อมระบุว่ารอยช้ำจ๊อบบอกว่าล้มบนเรือระหว่างออกตามหาแตงโมอย่าเพิ่งตัดสินอะไรเลยนะครับให้กระบวนการว่าไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ